อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับโรนินจี Channel นะครับวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้ทราบกันเนาะจริงๆมันอัปเดตมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วล่ะครับว่ามี การ์ดสำหรับ deck อ่า Doctor Strange มาใหม่นะครับก็ วันนี้นะครับจะมาขอคั่นรายการด้วยการสอน อ่าจัด deck ของ Doctor Strange นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นกำลังเป็น เมต้า เลยนะกำลังเป็น เมต้า ควบคู่กับ อ่า Guardian of the Galaxy เลยนะครับผมอ่า นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไป ชม card list ของผมเลยครับผม ก็นะครับอันนี้ก็คือ card list ของผมนะฮะก็เราจะมาดูกันเลยอ่าตอนแรก ไปที่นี่ก่อนเลยนะครับ deck จานหลักของเรา full course นะครับ นี่คือ deck ของผมนะที่ผมจัดไว้นะครับเป็นสาย Mystic Mystic อัญเชิญครับเนี่ยหลังจากที่ การ์ดใหม่เข้ามาเนี่ยจะเป็นการอัญเชิญแบบ แบบพีชีพหรือแบบคำสั่งเสียนะครับแต่ของผม เป็นเล่น Mystic แบบสายอัญเชิญนะครับผม การ์ดที่ใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับลูกศิษย์คามาทาสวงแหวนจอมเวท เชลมาสแตนตันคาถานี่ครับคาถาบาเล็กใช่ไหมคาถาแลกมาแลกบ้าอ่าโอเคช่างมัน วองครับ อ่าไออากาโมโต Doctor Strange ล่าล่างชุดอวกาศแล้วก็ Ancient One ครับ แล้วก็มีโล่ซิเพลีมแล้วก็หมอแปลกนะครับผมอ่าจะไล่ไปทีละใบทีละใบเลยนะ เอเอไอเนี่ยคือปกติครับจะเป็นเป็นการ์ดเซตปกติที่ใส่นะไอตรงสี่ใบนะครับนะไอ ลูกศิษย์แล้วก็ถึงไอคาถาแลกมานะครับเป็นการ์ดปกติคือเราเป็นสายอัญเชิญแบบใช้ตัวเรียกครับเราไม่ใช่ การอัญเชิญแบบใช้การ์ดนะครับผม คือเล่นสายนี้มันจะมีข้อดีคือแบบว่าถ้ามันเคลียร์ไม่ได้มันก็จะไม่ตายเลย เพราะว่าเรามี Eye of Agamotto โป้งพอโดนยิงตายปุ๊บเราก็ลงใหม่โดนยิงตายแล้วก็ลงใหม่ลงใหม่ลงเงี้ยครับแต่ถ้าข้อเสียคือถ้ามัน ตัวเคลียร์ตัว key ของเราอ่ะตัวเรียกเราอ่ะมันไม่มา ก็คือเราจะแพ้เลยเพราะว่าเราไม่มีการ์ดอื่นเสริมไว้เรียกเลยเรามีแต่ตัวเอาไว้เรียก แต่ว่าเราก็สามารถทดแทนได้ด้วยอันนี้นะ นี่นี่ใช้ไอ้วงแหวนบีบบังคับนี่พอแบบพอถูไถ่ได้นะ อ่าแล้วก็การ์ด key หลักของของเราคือ Doctor Strange ชุดเกราะครับ นี่ตัวนี้เลยเป็นการ์ดม่วงนะ คือพอมีพอเล่นได้ก็คือการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลัง เมื่อเราซื้อการ์ดวิชา มาซื้อวิชาปุ๊บการ์ดนี้จะเพิ่มพลังและ refresh ร้านให้ด้วย ยิ่งซื้อมันก็ยิ่งเก่งครับแล้วก็การ์ดที่ขายไม่ได้อีกใบหนึ่งคือนี่คือนี่ครับ Ancient One ครับเนี่ยตัวนี้สำคัญมากเลยถ้า key คุณครบสามใบนะ Eye of Agamotto Ancient One แล้วก็หมอแปลกร่างชุดอวกาศนะครับ แค่นั้นอะแค่สามใบนะคุณแทบจะชนะไปเลยเพราะว่า key หลักคือ Ancient One เอฟเฟกต์ของ Ancient One คือเมื่อ เมื่ออ่า Mystic นะครับขึ้นสู่มือจะเพิ่มพลังทั้งบนมือนะครับผมเพิ่มหมดเลยและยิ่งไอเนี่ยครับแล้วหมอแปลกไอหมอแปลกตัวเนี้ย มันตีหนึ่งครั้งตีเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นมือแล้วพลังมันก็เด้งเด้งเด้งอยู่เงี้ยเรื่อยๆครับแล้วบวกกับ Eye of Agamotto ที่แบบว่าเราใส่ใส่ไปแล้วเรา ตีตายก็ไม่เป็นไรอ่าหลายคนอาจจะงงว่า Eye of Agamotto มีประโยชน์ยังไงก็คืออย่างนี้ครับ มันต่างจาก deck อื่นอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ตอน ตอนไอไอตัว Mystic อะครับลงไป ไม่ว่าจะตัวสีไหนก็ช่างนะตัวสีไหนก็ช่างนะครับที่เป็น Mystic Eye of Agamotto จะลงไปใส่ด้วยทันทีต่อให้เป็นตัวสีแดงครับ Eye of Agamotto จะลงไปสวมด้วยพอตายปุ๊บมันก็จะกลับขึ้นมือชีวิตมันก็จะวนเวียนเหมือนในหนังเลยครับ นี่เหมือนในหนังเลยแล้วก็ การ์ดใบนี่คืออันนี้คือใส่เท่าที่มีก็ได้นะครับถ้าถ้าไม่มีหมอแปลก ไม่มีหมอแปลกตัวเนี้ยก็ไม่เป็นไรเราใส่อันอื่นไปก็ได้แต่นี่ผมโชคดีเปิดได้มาสองตัวนะครับแล้วก็ key สำคัญก็คือใส่การ์ดวิชาเยอะๆนะครับ ต่อมาดูตัวที่ตัวตัวรองมาครับตัวรองก็ ใส่เพื่อให้มันมีเฉยๆครับแบบพอผถูประถังได้แล้วก็การ์ดที่ต้องใส่แบบเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือการ์ดนี่ครับมือคนตาย นะครับซึ่งมันสามารถ combo กับสไปเดอร์แมนได้นะเนี่ยเราใส่มือคนตายเพราะมือคนตายเป็นวิชาใช่ไหมตัว key หลักของเราก็คือ Doctor Strange ที่เป็นชุดอวกาศ แล้วก็ใส่มือคนซื้อซื้อมือคนตายเราซื้อทิ้งก็ได้ครับถ้าเราไม่มีสไปเดอร์แมนไปเรียกอะเราซื้อทิ้งก็ได้ซื้อเพื่อขายทิ้งซื้อเพื่อเพิ่มพลังซื้อเพื่อ refresh เฉยๆนะแต่ถ้ามีเราก็ใส่กับใครก็ได้สักตัวครับที่เป็นสีเหลืองแล้วก็ให้ summon สไปเดอร์แมนลงมาพอเขาลงมาปุ๊บ เอฟเฟกต์คือการ stun โป้ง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 โอ้ยิงกันหน้าบานเลย นะครับผมนี่คือตัวรองอันนี้คือ สุดท้ายครับอ่ากัปตัน Marvel นะครับเป็น เป็นตัวเสริมดีกว่าเรียกว่าเป็นตัวเสริมนะการ์ดเสริมจริงๆที่เราต้องใส่ก็คือมีแค่ใบเนี้ยครับ นี่ การ์ดอ่านวิชา <coughs> เห็นไหมนะมี Doctor Strange ด้วยนะ นะครับมันเป็นการ์ดที่เมื่อ summon ตัวอ่าสีฟ้าลงมามันจะทำการทำทำความเสียหายห้าหน่วยนะครับผม และนี่คือชุดเสริมแล้วก็การ์ด นี่การ์ดตัว N นี่นะ ส่วนถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ใส่อัดอัดไปครับอัดการ์ดสีเหลืองไป แต่นี้ก็คือใส่ให้มันพอครบพอมีเฉยครับไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรมากมายนัก เอาละครับเพื่อเป็นการแบบไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลอง รับชมในเกมจริงเลยนะว่าถ้ามันได้เรียกแบบ full power เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันจะเป็นยังไงครับผมไปไปชมกันเลยเอาละครับก็ก่อนจะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็ขอขายของสักหน่อยเนาะนะครับเป็นอ่าร้านรับออกแบบนะครับโดยที่โดยโดยผมกับเพื่อนเป็นคนทำสองคนนะครับก็ AKIRA DESIGN ครับ รับออกแบบโลโก้นู่นนี่นั่นต่างๆบาบาครับโลโก้ e-sport เอยออกแบบทุกอย่างนะครับส่งขอแค่อ่าคุณจ้างมาเราก็ทำหมดนะครับผมถ้ามีแบบมาเราลดราคาให้ได้ครับ ติดต่อสอบถามนะครับว่าสนใจทักที่ FAN PAGE ได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ ที่หายไปนานเกือบอาทิตย์หนึ่งก็เพราะช่วงนี้คือเตรียมตัวทำธุรกิจเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ ทำ keycap ครับสำหรับ Mechanical Keyboard นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะได้ หล่อโมแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดธุรกิจผมดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะ มา ขายของกันที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม อ่า แล้วเรามารับชมเกมกันเลย <coughs> อย่างที่บอกครับเดิมๆครับ ไม่เคยไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือเฟสแรกเราเล่นแบบซื้อซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อไปก่อนแบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่ามันยังไม่มี combo ยังไม่มีตัว key เรามันอยู่เวลบนๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตอนนี้ทิ้งไปเลย นี่ พยายามซื้อสีเหลืองมาเพราะว่าเพื่อหาการ์ดเรียกนะ ไอคิวมองเกอร์จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ว่าผมใส่เพื่อให้มัน มีตัวเหลืองไว้เรียกเฉยๆในบางกรณีที่แบบว่า อ่า เอลมามันไม่ขึ้นมือนะครับ รู้สึกว่าเฟสนี้จะแพ้มั้งครับเนี่ย ตัวต่างกันเยอะเลย เออสู้ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร turn แรกช่างมัน เราประคองประคองไปก่อน นี่ โชคดีแล้วก็ที่ขึ้นมาเร็วนะครับ เอาปากกาโมโต้ คือบอกเลยบอกก่อนเลยว่า deck deck หมอแปลกเซตนี้บังคับ บังคับการ์ดครบนะครับ บังคับครบก็คือครบแค่สามอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องแบบ แบบ full ขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องมีหมอแปลกหกดาวก็ได้ครับ มีแค่แบบสามตัว key หลักๆก็คือ Doctor Strange อวกาศ Ancient One แล้วก็ Eye of Agamotto ครับ สามใบแค่นี้ บอกเลยว่าแทบจะชนะเลยนะ Eye of Agamotto มีตัวเดียวก็ได้ครับ มีมีใบเดียวก็ได้พอมีใบเดียวอยู่เลย เพราะมันตายแล้วมันก็ขึ้นเวียนลงเวียนลงอยู่แล้วนะครับ ส่วนไปก็ อ่า ตัวที่ควรจะมีเต็มควรจะมีเต็มคือ คือหมอแปลก ร่างชุดอวกาศกับ Ancient One อันนี้ควรจะมีให้ครบ แต่ถ้าไม่ครบจริงๆก็อย่างละสองใบก็ได้ครับ อยู่อยู่อยู่เหมือนกัน แล้วก็ การวิชาก็อัดอัดเข้าไปหน่อย ถ้าสมมติว่ามี deck อื่นที่เป็นวิชาก็เอาไปผสมผสมลงได้ครับ ไม่เป็นไร เราแค่เน้น เน้นให้มีวิชาเยอะๆเพื่อที่จะ ไอ้นี่เฉยๆนะครับ มีมีเพื่อให้มันเพิ่มพลังเฉยๆนะครับ <coughs> อ่า หลังจากตอนนี้ก็นี่เริ่มละ combo เริ่มมาละ <coughs> โทษครับผม ไม่สบายนะ คอแห้งเจ็บคอครับผม หายไปนานก็อาจจะก็กรณีนี้ด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ อ่าการ์ดเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเข้าเขาเข้าเข้า full combo แล้วครับนี่ แต่ก็ยังไม่มีหมอแปลกนะ ยังไม่มี Ancient One ยังไม่ขึ้น อื้อยิงไปก่อนเลย นี่โป้งเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใส่นะ ผมไม่ได้ใส่ไออากาโมโต้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะเรียกลงมาเอง นี่ คาถาเนี่ยครับเอาไว้ใส่คาถาเอาไว้ใส่กับ ไอตัวผู้หญิงอะเอลมาครับผม เพราะว่านางมีความสามารถในการ เรียกได้หากใช้เอฟเฟกต์ใช้ action ไปแล้ว นางก็จะโผล่ขึ้นมา ปึ้ง <coughs> นี่ การ์ดเริ่ม เริ่มมาแล้ว นี่ ใส่ไปเลย ใส่ตัวเลขเพิ่ม นี่หมอแปลกมาแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อเอาขายไปเลย ลง นี่ โชะ นี่ขึ้นมือไปแล้ว เอ้ยตาย นี่ครับ นี่ลงมานี่เห็นไหมพอมันลงมาปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันลงมาพร้อมกันเลยมันลงมาใส่เลย นี่พอตายแล้วก็เวียนใหม่ชีวิตก็เวียนอยู่เงี้ยครับถ้าตัวเลขไม่ตายก็ไม่มีทางตายเลยนะชีวิตก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย ลูปนรกเหมือนในหนังนะครับเนี่ย โป้งตายแล้วก็ลงแล้วลงมาใหม่ ปึ้ง ลงนี่ลงเพิ่มด้วย ว่อง ว่องมาเพราะว่าคาถาบาแลกครับ แบ็กมาบาแลกอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ นี่ ใส่ใส่คู่กันพ้องเงี้ยครับใส่เพื่อเสกเสกเสกมาได้ปุ๊บเสกขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เรียกได้อีกก็ลงไปอีก นี่ <coughs> ใส่ Ancient One ก็ได้ครับไอ้คาถาบาแลกไอ้แบ็กมาเนี่ยใส่สำหรับ ตัวที่มีความสามารถในการอัญเชิญนะนี่มาแล้ว ตัวคีย์เลยตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าหว่องก็จะขึ้นมาด้วยนะ <coughs> โอ้เจอดักดักไดเมนชั่นยิงยิงไปแล้ว โอ้ดูเลย พลังสี่สิบเจ็ด แต่ไม่ใช่ปัญหาเรามี Ancient One เรามี Ancient One นะไม่ใช่ปัญหา นี่ครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของ Ancient One คือถ้าใครขึ้นมือก็ตาม จะ อ่าจะเพิ่มพลังบนมือเรานะครับนี่ แล้วบอกมี Eye of Agamotto คือตายก็ขึ้นพอขึ้นปุ๊บก็ลงใหม่ขึ้นปุ๊บก็ลงใหม่พลังก็ชีวิตเนี้ยก็จะ loop เงี้ยไปเรื่อยๆครับ เป็น loop ในหนังเลยนี่ตอนนี้หมอแปลกมาแล้ว อ่าหลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมผมเอาหมอแปลกลงไปนะครับทำไมไม่รอไม่เก็บไว้บนมือแล้วรอให้ลงไปเพื่อสร้างความความเสียหาย ก็อย่างที่บอกครับคือใช้คู่กับเอฟเฟกต์ของ Ancient One คือ ลงเพื่อให้ถูกตีตีแล้วจะได้ขึ้นมาพอขึ้นมาก็เพิ่มพลังพอขึ้นเพิ่มพลังปุ๊บพอลงไปใหม่มันก็จะได้แรงกว่าเดิม อ่านี่คือนี่ ตายเลย ไม่ครับ เก็บเรียบเลย อ่าเอาละครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ deck อ่า Doctor Strange นะครับสำหรับสาย สายอัญเชิญนะครับผมก็ อยากจะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็หากใคร อยากให้จัด deck ไหนก็สามารถจัด deck กันมาได้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิป คั่นรายการเนาะสำหรับอ่า เด็คเมต้าตอนนี้นะครับ เด็คเมต้าของ Doctor Strange นะครับถ้าแบบ สามารถเอาไป ปรับประยุกต์ใช้กันได้ตามสบายครับเต็มที่ไม่หวงกันนะครับผมก็ ถ้าใคร เล่นแล้วเจอผมก็สามารถแคปมา มาบอกได้ในใน FAN PAGE นะครับช่อง FAN PAGE นะครับผม ก็ทุกอย่างก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับข้างล่างนะครับก็ ตอนนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ